สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่น map The Mimic บัตรร้อยให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ100 player นี่คือห้องหนึ่งเล่นได้100คนเลยนะครับ ไปที่ปุ่ม play ได้เลย แต่ผมมองว่าถ้า100คนในจังหวะนั้นเกมน่าจะ lag มากๆนะครับ ตอนนี้เข้ามาอยู่ในล็อบบี้แล้วนะครับ วิธีการไปครับกดที่ปุ่ม play ได้เลยครับทางด้านล่าง เมื่อเข้ามาถึงแล้วครับ จะมีโซนให้เลือก2ฝั่ง Chapter กับ Nightmare หากคุณผู้ชมต้องการตะเกียงครับ ให้มาทางฝั่ง Nightmare เลย แต่เขาก็จะมีกฎข้อบังคับอยู่ครับว่าห้ามพลาดนะ ให้พลังชีวิตแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
Okay.
ไม่มีการวาร์ปรวมนะครับ ต้องผ่านด้วยตนเอง รอโหลดสักครู่ครับ พร้อมครับ ในเกมนี้ครับเขาได้นำฉากในแต่ละ chapter มาให้คุณผู้ชมได้เล่นกันนะครับ ด่านนี้เขาจะให้ฉากที่คุณผู้ชมกำลังบุกบ้านเฮียชินะครับ ช่วงนี้ก็ตามทางไปก่อนเลยครับผม ไม่ได้เจอกันซะนานเลยนะครับ
Oh no!
เวอร์ชันนี้คุณผู้ชมต้อง safe ๆเลยนะ เพราะว่ามันยากจริงๆ ตอนนี้ก็ตามทางไปต่อนะครับ ผมมาเห็นฉากนี้ก็นึกถึงบรรยากาศในการเล่น Mimic ครั้งแรกของผมเลยครับ รอบนี้มาตาแดงครับผม น่าจะเก็ตเล็ก แต่โหดนะครับ อันนี้ไปแซวเขาไม่ได้เลย มาครับโซนภารกิจ ผมต้องตั้งใจฟังเสียงตัวละครดีๆ กุญแจอยู่ทางซ้ายเหมือนเดิมครับ ให้เสียงเงียบๆก่อนละกัน จุดเริ่มต้นก็มาได้ครับ วิ่งผ่านมาอยู่ ว้าวโอ้ โหย เว้ย วนด้วย ไปขวาครับผม วน หูชิวเฉียด ต่อไปเลยก็ได้นะครับ
Hello.
เสียงเงียบไปเลยละกัน อาจจะต้องอาศัยจังหวะและโอกาสด้วยครับ กลับไปที่จุดเริ่มต้นเร็วๆ อุ้ย ทัน step แรกเคลียร์ครับผม step ต่อไปจะเป็นทางออกเลยนะครับ อยู่ทางขวา เหมือนต้นฉบับเลยครับ
Okay.
แต่ความยากอยู่ที่ตัว monster นะครับ ตัวละครผีนั่นแหละ เคลื่อนที่เร็วครับ จุกไม่ได้นะ บอกก่อน รอให้เสียงหายก่อนนะครับ เสียงเหมือนไปทางซ้าย ลองดูก็ได้ โอเค ใช้พลังงานก่อน ซ้ายนะ วิ่งไปเลย สวย ขาย เรียบร้อยครับผมผ่านจนได้โอ้โห ยอมรับเลยครับว่าหลายรอบจริงครับด่านนี้ มาต่อกันที่ chapter 2 เลยนะครับ ทำเหมือนเดิมเลยครับกดที่ปุ่ม play มาถ้าคุณผู้ชมเล่นผ่านครับนี่เลยครับตะเกียงครับผม เยสซีครับ หัวขยับได้ด้วย chapter 2 กันต่อเลยนะครับ ผมได้มีตะเกียงใช้แล้ว รอสักครู่ครับ รู้สึกว่าตัวด่านผีเสื้อน่าจะอยู่ที่เดิมครับ แต่ศัตรูมันจะโหดขึ้นมันจะวนเก่งมาก อาคุยามิวิลเลจครับผมอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ดูกันต่อครับผมรู้สึกว่าด่านเนี้ยน่าจะเล่นได้สะดวกกว่าด่านที่แล้วครับเพราะว่ามันมีจุด save ให้หลบเยอะมาก มาใช้เลยฟึบ ออกแนวสีม่วงนะครับ หรือใช้เป็นต้นฉบับดี ต้นฉบับแล้วกันนะครับเพื่อเข้ากับบรรยากาศครับผม ว้ามาแล้ว เวอร์ชันตาแดงครับ ไปยืมตาเฮียชิมาหรือเปล่า <laughs> ดวงตาเขา น่าจะเผ่าเดียวกันครับผม เหมือนกันครับผม เน้นความเข้มดีกว่า เสียงตัวละครมาได้ยินเสียงเท้าครับ ไม่กล้าไปเลย ไปจุด save ก่อน ตรงนี้จุดปะทะครับผมเคลียร์ อันนี้เหมือนเขาทำให้มืดขึ้นนะครับ มืดมาก ความรู้เดิมเลยครับจากต้นฉบับ ผีเสื้ออยู่ด้านหน้าเดี๋ยวไปก่อน โอ้ย นึกว่าไม่ขึ้น ขึ้นดีเลยครับ เช็คก่อนได้มาแล้วครับผม ไปดีไหมนะ วิ่งไปเลย เว้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ เสียง แก็บๆมาเลย หรือว่าเกมใน part ที่แล้ว <laughs> เสียงคล้ายๆกันกึบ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  แบบนี้เคลียร์นะครับ ตรงยาวเลยครับ เอาไงดี ได้ยินเสียงเท้า ขอตั้งสติก่อนนะครับ ให้วิ่งผ่านก่อนก็ได้แต่รู้สึกว่ามันวนครับ โอเค อุ้ยมาจากระยะทางไหนอุ้ย อย่าเพิ่งขยับแล้วกัน ปล่อยสักพักหนึ่งนะครับ ให้เสียงเท้าหายเลยละกันครับไม่งั้นมันก็วนอยู่อย่างนี้ มาใส่การเดินครับ แย่ละ ชิดขอบไว้ สเต็ปชิดขอบให้ศัตรูมันสะดุดนะครับ ไปเร็ว เร็วเข้าโอ้ โอ้ย โอ้มันเห็นนะน่ะ ไปเลยสเต็ปนี้เมื่อกี้ผมเห็นมันไปทางขวามันน่าจะไปวนอยู่ตรงซอยตรงผีเสื้ออยู่ ชิดขอบไว้ เสียง ทำไมมันเคลื่อนที่เร็ว เข้า อีกสเต็ปเดียวนะครับ เดินไปต่อ ก็มันวาร์ปครับประเด็น น่าจะเสียงเท้าตัวเองครับจากที่ฟังมานะ
โอเค
เจอทางออกแล้วครับ กด E ค้าง เรียบร้อยครับผม yes โอ้โห เวอร์ชันนี้เป็นอะไรที่ลุ้นระทึกมากๆนะครับเพิ่มความท้าทายไปในตัวครับผมไปดูตะเกียงที่ได้มากันเลยนะครับตอนนี้ผมได้ตะเกียงใน chapter 2 มาแล้วนะครับเป็นตัวละครของซามะเลย มีแอนิเมชันตรงกรงเล็บแล้วก็หัวที่สามารถขยับได้ด้วยนะครับเป็น map ที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมมาเล่นกันนะครับ ไว้รอดูกันต่อในอัปเดตต่อๆไปของเกม The Mimic บัตรร้อยครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดีครับ